ทั้งหลายก็จะได้เรียนวิสุทธิมรรคซึ่งเป็นประกรณ์สำคัญ ประกรณ์หนึ่ง ที่จะช่วยท่านทั้งหลายได้เกิดความรู้ ความเข้าใจในพระพุทธศาสนา ได้อย่างถ่องแท้และกว้างขวาง เป็นประกรณ์ที่เหมือนกับว่า จะช่วยคนที่ ไม่มีเวลาจะศึกษา ปิฎกทั้งสามได้ถี่ถ้วน รู้รู้ปิฎกทั้งสาม ในหลักการที่สำคัญสำคัญ นะ ซึ่งถ้าหากว่าได้ศึกษาประกรณ์นี้เข้าอกเข้าใจดีแล้ว ถ้าเรามีเวลาจะไปศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมยิ่งกว่านั้นในปิฎกทั้งสามนั้นจะทำได้โดยสะดวกทีเดียว <coughs> เป็นประกรณ์ที่ รู้สึกว่า ขาดไม่ได้ ถ้าหากว่าเราไม่ได้ ศึกษาวิสุทธิมรรคเสียก่อน ความรู้ของเราก็จะ ไม่ กระชับ กระจัดกระจาย ไม่เป็นทิศไม่เป็นทาง นะครับเปะปะ เอาแน่เอานอนไม่ได้ไม่ทราบว่า มันลำดับเขาเป็นกันยังไง นะครับ แต่ถ้าหากว่าท่านได้ศึกษาวิสุทธิมรรคแล้วท่านรู้ทีเดียว ลำดับการปฏิบัติในพระศาสนานี้เป็นยังไง จะต้องมีความรอบรู้ในเรื่องอะไรบ้าง นะ วิสุทธิมรรคนี้เน้นหนักในเรื่องการปฏิบัติในสิกขาสามมีอธิศีลสิกขาเป็นต้นเป็นสำคัญ นะครับ วันนี้จะแนะนำ วิสุทธิมรรคก่อนนะครับ ว่า เป็นตำรา ประเภทไหนอย่างไร ส่วนมากเวลา เขาจะเริ่ม สอนประกรณ์อะไรก็แล้วแต่บรรยายประกรณ์อะไรก็แล้วแต่ นะ สิ่งที่ขาดกันไม่ได้ก็คือว่า แนะนำให้เห็นความสำคัญของประกรณ์ แต่บางที ฟังแล้วนะครับก็รู้สึก มัน ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ที่ท่าน ผู้บรรยายหรือผู้แนะนำประกรณ์นั้น ท่าน ค้นคว้ามาดีหรือไม่ นะ ไป พิจารณาสอบสวนที่ไปที่มามาดีแล้วหรือไม่ อย่างผมเคยได้ฟัง คำเกริ่นแนะนำประกรณ์ เนติปกรณ์ของอาจารย์ท่านหนึ่ง บอกว่าเนติปกรณ์นี้ ก็อยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ที่ พระพุทธเจ้าพร้อมทั้งพระสาวกได้แสดงไว้ นะเอาเข้าจริงๆเนติปกรณ์หาได้อยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ไหม เพราะถ้าหากว่าอยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ นะก็ต้องอยู่ในขุททกนิกาย นะครับ พวกปกรณ์พิเศษคัมภีร์พิเศษทั้งหลายนะถ้าจะมีก็ไปอยู่ใน ในขุททกนิกาย อย่างปฏิสัมภิทามรรคของท่านพระสารีบุตร หรือคัมภีร์นิเทศของก็ของท่านเหมือนกันก็อยู่ในขุททกนิกาย ปรากฏว่าขุททกนิกายมีสิบห้าคัมภีร์เท่านั้น นะ อะไรบ้างขุททกะปาฐะธรรมบท นะอิติวุตกะสุตตนิบาตเถระคาถาเถรีคาถาวิมานวัตถุเปตวัตถุอปทานชาดก พุทธวงศ์จริยาปิฎกนิเทศปฏิสัมภิทามรรค ดูเหมือนหมดแล้ว ไม่มีเนติปกรณ์สักหน่อย นะครับ เพราะฉะนั้นจะแนะนำอะไรก็ควรจะ ดูที่ไปที่มาให้ดี คือเข้าใจว่า ผู้แนะนำนะเห็นว่าเป็น คัมภีร์ชั้นพระบาลี เมื่อเป็นชั้นพระบาลีก็ต้องอยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์อะไรทำนองนั้นเข้าใจผิด การยกชั้น ขึ้นเหนืออรรถกถาเป็นชั้นพระบาลีไม่จำเป็นว่าจะต้องอยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน ก็ได้ นะอย่างมิลินทปัญหาก็เป็นชั้นพระบาลี อยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ใช่ไหมเลยนะครับ เรื่องนี้ไปสอบสวนดูก็ได้ นะครับ ในคราวทั้ง ประวัติแต่ทำสังคายนาครั้งที่หนึ่งนะครับ เรื่องนี้พระพุทธโฆษาจารย์เองท่านก็ได้แต่งคัมภีร์ไว้ นะเล่าถึง การสังคายนา นะจับตั้งแต่ครั้งแรกเป็นต้นมาว่าทำกันยังไงรวบรวม คัมภีร์กันได้ยังไงกี่คัมภีร์อะไรต่ออะไรนะครับ นะ ก็ปรากฏว่าท่านไม่ได้รวมเอาเนติปกรณ์ หรือแม้เปตโกปเทสะซึ่งเป็นอีกคัมภีร์หนึ่งของท่านพระมหากัจจายนะเข้าไว้ด้วย นะ นี่แหละเป็นเหตุให้นักปราชญ์ตะวันตกสงสัยว่า พระมหากัจจายนะที่ว่านี้น่าจะไม่ใช่พระมหากัจจายนะ ที่เป็นเอตทัคคะทางธรรมกถึกที่พระพุทธเจ้า นะ รับสั่ง ถึงกำมัง เพราะถ้าหากว่าเป็นองค์นั้นนะครับ คำพูดของท่านก็น่าจะเข้าสู่สังคายนาครั้งที่หนึ่งแล้วรวบรวมไว้ นะครับซึ่งรวบรวมแล้วก็ไม่เห็นจะแปลกอะไรถ้าจะมากกว่า แปดหมื่นสี่พัน นะ ท่านไม่ได้ตั้งจำนวนเอาไว้ก่อนเนี่ย ต้อง แปดหมื่นสี่พัน เกินไม่ได้ไม่ได้อยู่อย่างนั้น นะเท่าไหร่ก็เท่านั้นนี่นะน่าจะรวมเข้ามาด้วยแต่ไม่ได้รวม ปรากฏว่า แปดหมื่นสี่พัน ไม่มี คัมภีร์ เนติปกรณ์หรือเปตโกปเตสะอะไรแต่ประการใดเป็นเหตุแล้วก็สงสัย เพราะว่าพระเถระรูปอื่นของพระเถระรูปอื่นทำไมรวมมาได้ อย่างปฏิสัมภิทามรรคของท่านพระสารีบุตรหรือคัมภีร์นิเทศนั้นก็ของท่านเหมือนกัน นะครับปรากฏว่าอยู่ในขุททกนิกายในบรรดานิกายห้า นะครับ นี่อย่างนี้เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งด่วนผลีผลามพูด ว่าอยู่ใน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ที่ทรงประกาศไว้อะไรต่ออะไรนะครับ ถึงวิสุทธิมรรคที่ผมจะแนะนำท่านทั้งหลายนี่ก็เหมือนกัน นะผมก็ต้องพูดอย่างระมัดระวังหาที่ไปที่มานะครับแต่ว่าจะพูดให้ละเอียดอีกทีหนึ่งก็ตอนนู้นตอนจบแล้ว เพราะว่าจะต้องไปพูดพร้อมกับประวัติของตัวท่าน นะครับ ในประกรณ์วิสุทธิมรรคเองนะนะประวัติของท่านพระพุทธโฆษาจารย์อยู่ท้ายเล่ม นะครับผมก็จะเอาแบบเดียวกัน ในตอนนี้ขอเล่าอย่างสังเขปเท่านั้น นะ เกี่ยวกับ จุดที่จะให้เห็นความสำคัญของประกรณ์นี้เท่านั้นนะครับ คือศาสนาของเราเนี่ยนะท่านแบ่งเป็นประเภท ปริยัติ ปฏิบัติ เรียกว่าปฏิเวท นะครับ ปริยัติก็คือ ส่วนที่ต้องเรียน ได้แก่ธรรมเทศนา ที่เข้าสู่สังคายนาจับตั้งแต่ครั้งที่หนึ่งนะครับ นะเวลานั้นแบ่งชัดเจนว่าเป็นปิฎกสาม มีพระวินัยปิฎกเป็นต้น เป็นนิกายคือหมู่แห่งคำสอนห้าหมู่ มีทีฆนิกายเป็นต้น นะ แล้วก็ นวังคศาสตร์นะคำสอนมีองค์เก้า มีสุตตะไคยะเป็นต้น นะ ตลอดจนนับเป็นธรรมขันธ์ ได้แปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ นะ เรื่องอื่น การจำจำแนกหมวดหมู่อย่างอื่นไม่ค่อยจะมีคนสงสัย สงสัยเรื่องธรรมขันธ์ นับกันยังไงธรรมขันธ์ หลายอย่างนะครับ ถ้าหากว่าเป็นคาถาคำพูดนั้นเป็นคาถา นะคาถาหนึ่งก็มีสี่บาท บาทคาถานะ ไม่ได้เกี่ยวกับว่าสี่บาทเท่ากับหนึ่งตำลึงอะไรนะ บาทหนึ่งก็นับเป็นธรรมขันธ์หนึ่งนะครับ เช่นว่า นะหิธัมโมอะธัมโมจะนะ อุโภสัมมะวิปากิโนอย่างนี้นะ นะหิธัมโมอะธัมโมจะอะไรอย่างนี้เป็น นะแปลว่า มันก็ต่อไปเลยกับอีกบาทนึงนะครับ ทั้งสองอย่างอุโปสมะวิปากิโนทั้งสองอย่างนี้จะมีวิบากเสมอเหมือนกันหาไม่ได้ นะ นะอีธัมโมอะธัมโมจะนี้ก็ ธรรมขันธ์หนึ่งแล้วบาทหนึ่ง อุโภสมะวิปากิโนนี่ก็บาทหนึ่งอย่างนี้นะครับ ครบคาถาก็สี่บาท อย่างนี้เป็นต้นนะพระสูตรหรือ พระสูตรเนี่ย ที่เป็นคาถานี่ก็มีเยอะนะครับ ตกลงว่า บาทหนึ่งก็ ธรรมขันธ์หนึ่ง ทีนี้ถ้าหากว่าเป็นคำร้อยแก้วธรรมดา นะไม่ใช่ร้อยกรองเป็นคาถาอย่างนี้จะนับธรรมขันธ์ยังไง อย่างนี้เยอะเลยนะครับ นะ ถ้าหากว่าเป็นปุจฉาวิสัชนา ปุจฉาหนึ่งก็ธรรมขันธ์หนึ่งวิสัชนาหนึ่งก็ธรรมขันธ์หนึ่ง ถ้าไม่เป็นปุจฉาวิสัชนาละ ว่าไปเรื่อยๆจนจบสูตร ก็บอกก็แล้วแต่อนุสนธิ คือความที่เชื่อมต่อกัน นะจนกระทั่งได้ความทีก็ธรรมขันธ์หนึ่ง เช่นว่าสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ใกล้เมืองสาวัตถีที่สวนเชตวันอันเป็นอารามของท่านอนาถกะ อนาถบิณฑิกะคฤหบดีอย่างนี้เป็นธรรมขันธ์หนึ่งแล้วเพราะฟังรู้เรื่อง อย่างนี้เป็นต้นนะครับเอาเป็นต้นดีกว่ามันเยินเยอะ รวมแล้วเป็นแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ นี่แหละครับเรียกว่าปริยัติ ทีนี้การที่จะเรียน พระไตรปิฎก ตลอดจน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ให้เข้าใจได้ดีต้องมีคำอธิบาย นะ คำอธิบายนั้นเขาเรียกว่าอรรถกถา เป็นของเก่าแก่โบราณมานะเป็นคำพูดของพระสารีบุตรบ้างของพระมหากัจจายนะบ้างของพระอานนท์บ้าง นะครับท่านเหล่านั้นก็เห็นเป็นสำคัญนะ คำอธิบายเหล่านี้ นะครับ ก็นำเข้าสู่การสังคายนาครั้งที่หนึ่งด้วย นะอันนี้ไม่ค่อยจะมีคนรู้กันหรอกไปรู้แต่เรื่องพระไตรปิฎกว่าได้รับการสังคายนา ความจริงก็ คำอธิบายก็เข้าสู่สังคายนาเหมือนกันทำกันให้เป็นแบบเป็นแผนเอาไว้ท่านนับถือกันอย่างนั้นมาตั้งนานแล้ว ว่าขาดอรรถกถาไม่ได้ นะครับ จำเป็นต้องมีอรรถกถา เพราะฉะนั้นการเรียนปริยัติให้ดี ให้เข้าใจถี่ถ้วนดีเลยแล้วไม่ ถือเอาความบกพร่อง นะจึงไม่ควรขาดคำอธิบายคืออรรถกถา อรรถกถานี่สำคัญมาก ผมอยากจะชี้ท่านทั้งหลายเห็นความสำคัญของอรรถกถาสักเล็กน้อย เพราะเดี๋ยวนี้รู้สึกว่าคนจะประมาทอรรถกถากันมากเกินไป นะไม่เหลียวแลจนกระทั่งแปลผิดแปลถูก นะ อย่าไปเข้าใจว่าศัพท์เดียวกันนะครับ ในที่นี้แปลว่าอย่างนี้ในที่อื่นก็ต้องแปลว่าอย่างนั้น นะครับถ้าจะแปลนะ นะถ้าทิ้งศัพท์เป็นศัพท์เทคนิคไปอีกเรื่อง แต่ถ้าแปลต้องรู้นะ ว่าจะแปลยังไง นะอย่างคำว่า สามัญญะ นะครับ สามัญญลักษณะ สามัญญผลสามัญญะนั้นมา ที่ไปที่มาไม่เหมือนกันนะ นะครับ สมานัสสะภาโวสามัญญัง ภาวะที่เสมอเหมือนกันเรียกว่าสามัญญะ นะ เช่นลักษณะที่เสมอเหมือนกันสามัญญลักษณะ อนิจจลักษณะทุกขลักษณะอนัตตลักษณะ พอสามัญญผลไม่ใช่ไม่ใช่ผลที่เสมอเหมือนกันซะแล้วเสมอเหมือนกันที่ไหนโสดาปัตติผลกับสกทาคามิผลเป็นต้น คนละอย่าง นะอย่างนั้นสมนัสสะภาโวสามัญญัง นะ ภาวะแห่งสมณะ นะคือสมณะที่หนึ่งที่สองที่สามพระโสดาบันสกทาคามีอนาคามีนะครับ สมนัสสะภาโวสามัญยัง แปลให้ฟังในภาษาไทยง่ายๆก็คือความเป็นสมณะ เป็นชื่อของพระอริยมรรคมีองค์แปดก่อน นะครับผลแห่งความเป็นสมณะแห่งความเป็นสมณะชื่อว่าสามัญญผล เห็นไหม สามัญญะด้วยกันยังมีความหมายต่างกันเลยเพราะฉะนั้นอย่าไปผีผลามแปลเป็นขาด นะครับ โดยเฉพาะเรื่องอภิธรรมและลึกซึ้งมาก นะครับ มีอยู่ที่หนึ่งที่ว่าว่าผมนี่ไม่ใช่ผมเจ็บใจแค้นนะเอาเรื่องนี้มาคุยนะ นะครับแต่มันนึกได้ นะครับ นะ ไปแปลว่า รูปารมณ์ก็มีสัทธารมณ์เอ่อรูปารมณ์ก็ได้ก็ก็ นะอะไร รูปารมณ์ บ้างสัทธารมณ์บ้าง คือใน ในศัพท์เป็นรูปารมณังวาสัทธารมณังวา นะไปแปลว่ารูปารมณ์บ้างสัทธารมณ์บ้างแปลผิด นะครับ รูปารมณังในที่นั้นไม่ได้แปลว่ารูปารมณ์ เป็นวิเศษณะของจิต ท่านพูดถึงกามาวจรกุศลจิต นะว่ามีอารมณ์ได้ทั้งหก นะครับ สหรคตด้วยโสมนัสโสมนัสจะสหกตังว่าอย่างนี้รูปารมณังวา นะสหรคต ด้วยโสมนัสมีรูปเป็นอารมณ์บ้างมีเสียงเป็นอารมณ์บ้าง นะครับ เพราะคำว่ารูปารมณังในที่นี้เป็นพระอุป พิหิสัมหาตต้องแปลว่ามี นะครับ ไม่ใช่อวทารณสมาธิที่แปลว่าอารมณ์คือรูปเรียกว่ารูปารมณ์ไม่ใช่อย่างนั้น นี่ที่ไปที่มาผิดกัน ต้องแปลว่ามันเป็นชื่อของจิตไม่ใช่ชื่อของอารมณ์คราวนี้ ต้องแปลว่ามีรูปเป็นอารมณ์บ้าง รูปารมณังวาเนี่ยนะครับ พอสัทธารมณังวาก็มีเสียงเป็นอารมณ์บ้าง ต้องแปลอย่างนั้นถึงจะแปลถูก นะนี่แต่ชี้เห็นว่า ขนาดจะ เป็นเหมือนกันอยู่แล้วก็ยังไม่เหมือนกันซะอีกนะครับ นะพอเป็นอารมณ์เป็นคำนาม พออีกที่หนึ่งไม่ใช่คำนามแต่แล้ว เป็นคุณศัพท์เป็นชื่อของจิตไป นะแปลว่ามีรูปเป็นอารมณ์ไปซะนี่และอะไรมีรูปเป็นอารมณ์ก็จิต <laughs> เป็นธรรมชาติที่มีรูปเป็นอารมณ์ก็เรียกว่ารูปารมณังไป อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้น ถ้ามาพูดถึงไอ้ลำดับการเรียนจึงขาดอรรถกถาไม่ได้นะ นะ บางทีท่านก็ทำวัจนัตถะวิเคราะห์ศัพท์ให้เสร็จ เพราะถ้าหากว่าเป็นรูปารมณ์นะเป็นชื่อของอารมณ์มันก็จะต้องเป็นอวตารณะ คือว่า รูปะเมวะอารมณังรูปารมณังต้องเป็นอย่างนั้น อารมณ์คือรูปชื่อว่ารูปารมณ์ นะแต่นี่ไม่ใช่นี่มาอีก อย่างหนึ่ง เป็นรูปัญจตังอารมณัตอารมณมัสสาติ นะ รูปนั้นด้วยรูปนั้นเป็นอารมณ์ของจิตดวงนี้ด้วยเพราะเหตุนั้นจิตดวงนี้จึงชื่อว่ารูปารมณัง เป็นอย่างนี้ต่างหาก นะครับ เที่ยวปฏิเสธอรรถกถาแล้วก็มีหวังแปลผิดห่างไกล ไม่ไม่ได้เลย อย่างคำว่าพูดไปเจอที่ไหน ไปแปลว่าพูดผีไปหมดแล้วก็ไม่ถูก นะครับ ในมูลปริยายสูตรพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่าให้พิจารณาเล็งเห็นพูดโดยความเป็นพูด นะครับ แล้วจะแปลว่ายังไงพูดในที่นี้ นะครับท่านก็บอกไว้เลยว่าคำว่าพูดเนี่ยมีความหมายตั้งเจ็ดอย่าง แปลได้เจ็ดอย่างนั่นเอง นะแปลว่าต้นไม้ก็ได้ นะ อย่าง นะ เป็นปาจิตตีในเพราะการพรากภูตคาม นะอย่างนั้นคือต้นไม้พูดในที่นั้น นะครับ นะแล้วแปลว่าอะไรอีกอะแปล ว่าอะไรได้อีก นะ อย่าง แปลว่าสัตว์ก็ได้ อย่างในคำว่ากาโลคสติภูตานิสัพพาเนวะสหัตตนา แปลว่าการเวลาย่อมกลืนกินสัตว์ทั้งหลายพร้อมทั้งตัวมันเองหมดเลยทีเดียว กลืนกินพูดทั้งหลายในที่นั้นคือกลืนกินสัตว์ทั้งหลาย หมายความว่าสัตว์ทั้งหลายถูกการเวลาครอบงำ นะ ตัวมันเองก็หมดไปด้วย กลืนกินตัวเองด้วย จากอนาคต มาเป็นปัจจุบันจากปัจจุบันหมดไปเป็นอดีต <laughs> นะ พูดในที่นั้นต้องแปลว่าสัตว์ นะครับแปลอย่างอื่นไม่ได้ แปลว่าพระอรหันต์ก็ได้ นะที่บอกว่าอาหารสีสี่เป็นไปเพื่อ <coughs> อนุเคราะห์เพื่อความ เพื่อความตั้งอยู่ได้แห่งสัมภเวสีและเพื่ออนุเคราะห์ภูต นะครับ สัมภเวสีที่เราแปลว่าไอ้วิญญาณเล่ร่อนจะไปแสวงหาที่เกิด ไปเจอผู้หญิงมีท้องที่ไหนก็พลุบเข้าไปนะครับอย่างที่เขาพูดกันทั่วๆไปนะครับ ความจริงอ่ะ นะ ได้แก่สัตว์ที่ต่ำกว่าพระอรหันต์ ถึงเป็นพระอริยะก็ต่ำกว่าพระอรหันต์ คำว่าสัมภเวสีแปลว่าผู้แสวงหาความเกิด เพราะยังมีตัณหาเครื่องแสวงหาอยู่ยังละไม่ได้ นะอย่าว่าแต่ปุถุชนเลยแม้แต่เป็นพระอริยะชั้นพระอนาคามีแล้ว ก็ยังมียังละตัณหาที่เป็นเครื่องแสวงหาความเกิดไม่ได้ยังต้องเกิดอยู่ เพราะฉะนั้นจึงชื่อว่าสัมภเวสี นะ ส่วนภูตนั้นในที่นั้นคือพระอรหันต์ แปลว่าผู้เกิดแล้ว เกิดแล้วแต่จะไม่เกิดอีกนะ ศัพท์นั้นละไว้ในฐานะที่เข้าใจเอาแค่พูดว่าผู้เกิดแล้ว ต่อไปนี้จะไม่เกิดอีกเรียกว่าพูด เพราะฉะนั้นพูดแปลว่าพระอรแปลว่าพระอรหันต์ก็ได้นะ นะ อ่าแปลว่าอะไรได้อีก แปลว่าขันธ์ก็ได้อีกนะครับขันธ์ห้าก็ได้อีก อย่างในมูลปริยายสูตรนี้เองที่ว่าพิจารณาภูตทั้งหลายโดยความเป็นภูต ก็เท่ากับว่าให้พิจารณาเห็นภูตทั้งขันธ์ทั้งหลายโดยความเป็นขันธ์นั่นเอง โดยความเป็นขันธ์ห้านั่นเองไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์ นะครับ ยังมีอีกนะอะไรอีกนะ ธาตุสี่ก็ได้ ดินน้ำลมไฟเห็นไหมเราพูดว่ามหาภูตรูปสี่ นะครับ แม้แต่ภูตผีปีศาจก็ได้ นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้ถ้าหากว่าเราไม่ดูอรรถกถาแล้วไปเจอคำว่าพูดในสูตรนั้นแล้วจะแปลว่ายังไง นะครับ เชื่อไหมครับคำว่าวิญญาณนะแปลว่าพระนิพพานก็ได้ นะ เป็นเหตุให้คนเขาเถียงว่าจิตนั่นเองเป็นอมตะเป็นนิพพาน นะครับความจริงไม่ใช่ นิพพานได้ชื่อว่าวิญญาณอยู่เหมือนอยู่ในในอะไรนะ พรหมนิมันตสูตรนะครับมัชฌิมนิกายมูลปัณณะ นะ วินเอ่อนิพพานได้ชื่อว่าวิญญาณก็เพราะว่าเป็นสิ่งที่บัณฑิตรู้แจ้งเท่านั้นเอง นะครับ นี่เป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นก็ต้องดูที่ไปที่มานี่ชี้ให้เห็นความสำคัญของอรรถกถา ความจริงพระอรรถกถาจารย์จะอธิบายมากกว่านี้เยอะ นะครับจับตั้งแต่ บทแรกไปเลยนะเอกังสมยังนะ ภควาอย่างนี้สมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ที่นั่นที่นี่ไอ้คำว่าสมัยแปลว่าอะไรได้บ้างในที่นี้มีความหมายว่าอะไรแปลว่าอะไร นะครับ ชื่อเมืองอะไรแต่อะไรพอไปเจอข้าบทไหนนะ แทบจะทุกบทจะอธิบายหมด โกสัมพีทำไมถึงชื่อว่าเมืองโกสัมพีเพราะว่ามีไอ้ต้นไม้ที่ชื่อว่าโกสัมภะอยู่มากโกสัมภะคือต้นเล็บเหี่ยว นะเมืองนี้ก็เลยได้ชื่อว่าโกสัมพีไป นะครับหรือว่าพาราณสี นะเพราะอยู่ชิดแม่น้ำที่ชื่อว่าพาราณสาจึงได้ชื่อว่าพาราณสี นะครับหมดเลยอธิบายหมดเลยหมดข้อสงสัย นะ ถ้า สูตรนั้นท่านเกิดไม่อธิบายน่าจะอธิบายลองพลิกดูที่สูตรก่อนหน้าท่านอธิบายแล้ว ศัพท์นี้นะครับท่านก็เลยไม่ยกมาอธิบายอีก นะ เป็นอย่างนี้นะครับไปทีละบทจนจบสูตร ทีนี้มันเป็นอย่างนี้แม้เราอาศัยอรรถกถาแล้วก็จริง นะ แต่ว่าในอรรถกถานั้นนะครับ ท่านไม่ต้องการจะพูดให้ย่นเยอะท่านต้องการจะจะอธิบายเนื้อหาของสูตร นะเช่นว่าอานาปานสติสูตรท่านก็จะอธิบายแต่ศัพท์ศัพท์ไว้นะครับ จะอธิบายวิธีเจริญกันในสูตรนั้นมันก็จะเยินเยอะ นะ ไม่ควรจะพูดว่าอานาปานสติสูตรอันนี้มีสิทธิ์ที่จะอธิบายได้เต็มที่กายคตาสติสูตร กายคตาสติสูตรเนี่ย นะก็คือกายานุปัสสนาสติปัฏฐานนั่นเอง มีหมวดกำหนดลมหายใจเข้าออกหมวดกำหนดอิริยาบถหมวดกำหนดอิริยาบถย่อยที่เรียกว่าสัมปชัญญะบัพหมวดพิจารณาซากศพในป่าช้าเก้าอย่าง นะ และอะไร หมดแล้วมั้งธาตุสี่ ดินน้ำลมไฟและก็ปฏิกูลในอาการสามสิบสอง นะ ทีนี้จะมาพอมาเจออานาปานสติจะอธิบายอานาปานสติให้เต็มที่มันก็ยื่นเยอะ ก็จะอธิบายความหมายของศัพท์ที่เป็นรับสั่งของพระพุทธเจ้า นะ เช่นว่าอานาปานสตินี้ นะสงบประณีตสันโตปณีโตอานาปานสติสมาธิสันโตปณีโตไอ้คำว่าสันโตสงบนั้นเป็นยังไงปณีโตประณีตนั้นเป็นยังไงแค่นี้ตอนนั้นเองไม่ที่ไม่มีการอธิบาย ที่ พิสดารเกี่ยวกับการเจริญอานาปานสติ ท่านพระพุทธโกษาจารย์ท่านเห็นว่า ไอ้พูดอย่างนี้มันไม่พอถ้าเราจะปฏิบัติอานาปานสติกันยังไง นะครับ นะท่านก็ ไปทำขึ้นมาอีกคัมภีร์หนึ่ง นะ คือวิสุทธิมรรคนี่แหละนะครับ พอมาเจอ พระพุทธเจ้าตรัสถึง อานาปานสติท่านก็บอกว่าความพิสดารเกี่ยวกับการเจริญอานาปานสตินี้ข้าพเจ้าได้กล่าวไว้แล้วในวิสุทธิมรรคให้ไปดูในที่นั้น นะ ถ้าหากว่ามาอธิบายให้เต็มที่ในสูตรนี้ก็ตายเลยไม่ต้องศึกษาไอ้สูตรต่อไปนะ <laughs> ยังมีอีกเยอะแยะว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้ยังไงบ้างต้องไปดูในที่นั้นใครอยากดู พอไปถึงเรื่องโพชฌงค์ท่านก็บอกว่าอธิบายไว้แล้วโพชฌงค์ในวิสุทธิมรรคให้ไปดูในที่นั้น นะครับ <coughs> ทีนี้ พอท่านทั้งหลายฟังอย่างนี้แล้ว ท่านก็จะรู้สึกเหมือนกับว่าอรรถกถาเนี่ยพระพุทธโฆษาจารย์แต่งเองนะสิถ้าเป็นอย่างนี้ นะเพราะ พูดไปแล้วบอกว่าให้ไปดูวิสุทธิมรรค นะครับอรรถกถาที่อธิบายพระไตรปิฎกท่านก็แต่งเองนะสิ อันนี้ต้องขอชี้แจงเพราะเมื่อตะกี้ผมบอกว่าเป็นคำของพระสารีบุตรบ้าง ของพระมหากัจจายนะบ้าง จริงอยู่เป็นคำพูดของท่านเหล่านั้น แต่พระพุทธโฆษาจารย์เป็นผู้รวบรวม เพราะว่าอรรถกถาทั้งหลายแต่เก่าก่อนนะครับ คนหายาก อย่างเราจะศึกษา ทีฆนิกาย นะครับก็ต้องดูอรรถกถาของนิกายนี้ไม่รู้อยู่ในเล่มไหน ไปรวมไว้กับอะไร เพราะอรรถกถาเก่าก็เป็นอย่างนี้มหา มหากุรุนทีมหาปัจจรีมหาอัตถกมหาอรรถกถาเขามีสามฉบับอย่างนี้ พระพุทธโฆษาจารย์นะท่าน มา เกิดรุ่นหลังแล้วพศสักเท่าไหร่นะ ประมาณเก้าร้อยกว่าๆนะครับ ท่านจะทำอรรถกถาท่านก็อาศัยอรรถกถาเก่า คำพูดอธิบาย พระสูตรหรือพระไตรปิฎกทั้ง ทั้งสามปิฎกนั่นแหละนะครับท่านไม่ได้แต่งเอง ท่านดึงมาเพื่อให้ เอ่อเกิดความสะดวกแก่การค้นหาเพราะรุ่นหลังเนี่ยมีการจารลงไปในใบลานแล้ว อย่าง <coughs> คำอธิบาย ทีฆนิกายนะอยู่ในมหาอรรถกถา รวมอยู่ในนั้น ท่านก็ไปดึงมาหมด